สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอยู่กับรายการคิดได้ก็รวยได้นะคะวันนี้คุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์นะคะกรรมการผู้จัดการบลจ.ธนชาตค่ะและเฟิร์นนะคะศิรัถยา
ครับ
อิศรภักดีค่ะคุณบุญชัยคะเราคุยกันมาสองสัปดาห์แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความคิดที่จะไปต่อยอดสู่ความรวยนะคะหลายคนก็เลยตั้งคำถามต่อเนื่องนะคะว่าแล้วจะคิดยังไงให้รวยเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ ครับ ใช่ครับก็เอ่อเป้าหมายนะครับสำคัญนะฮะเราคิดคิดไปก็ต้องดูว่าเรามีเป้าหมายยังไงนะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเราอยากจะรวยเนี่ยก็ต้องต้องมาก่อนว่าต้องเริ่มว่าเราควรจะมีเป้าหมาย
ค่ะ อือฮึ อืม
นะฮะความใฝ่ฝัน
ค่ะเป้าหมายก็คือความฝันป่ะคะมันต่างกันไหมคะ
นะครับเรา เอ่อมันไม่ใช่ความฝันนะต้องเรียกความใฝ่ฝัน
ความใฝ่ฝันอ่า
ฮะเพราะฝันเนี่ยบางทีเราเราอาจจะฝันเอ่ออยากจะทำโน่นทำนี่ซึ่งซึ่งต้องเรียนว่า ในความฝันบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นความฝันที่เกินความอ่าเกินเกินเกินก็เรียกเกินความเป็นจริง
ไม่มีโอกาสเป็นจริงได้ อ่า
นะครับเอาเป็นความใฝ่ฝันที่เราคิดว่าเป็นความฝันที่เราพอจะไปถึงได้
อ่าฮะ
ในแต่ละช่วงเวลา
อืมเหมือนเฟิร์นฝันว่าเฟิร์นอยากสูงร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็เกินจริงไป
นะครับ ครับ
<laughs> ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องใฝ่ฝันซึ่งเป็นเป้าหมายที่มีโอกาสเป็นจริงได้
<laughs> ครับครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็
เริ่มต้นที่อะไรดีอะคะ
ก็จริงๆก็ต้องก็ต้องถามตัวเองอะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าคนทุกคนเนี่ยก็ต้อง ต้องถามว่าเราพอใจ
อืม
ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ณวันนี้ไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม
เอ่อคนที่เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปอาจจะมีความ พอใจเพราะเขารู้ว่าเขาเขาพอแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นบางท่านที่บอกว่าเอ๊ะอยากจะมีอยากจะได้มากกว่านี้นะครับอยากจะอยู่บ้านที่ดีกว่านี้นะครับอยากจะมีรถที่สวยกว่านี้
อืม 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 ค่ะ
นะครับหรือว่าอยากจะมีโอกาสไปท่องเที่ยว
อ่าฮะ
นะไปเอ่อเดือนละครั้งปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความใฝ่ฝันของของคนของคนทุกคน
อืม
รวมทั้งอยากจะอยากจะมีความสบายกว่านี้
อืมใช่ค่ะ
นะครับงั้นเราเราต้องถามตัวกันเองว่าเรานี่มีความใฝ่ฝันอะไร เราก็ตั้งความใฝ่ฝันอันนั้นไว้
อือหือ
เสร็จแล้วก็มาดูว่าจะไปถึงความใฝ่ฝันนั้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง
โอ้เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะมามัวแต่ลงทุนหรือมาทำอะไรบางอย่างเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายหรือความใฝ่ฝันของเราคืออะไร
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 จริงๆจริงๆคนที่เขาลงทุนเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายนะครับก็คือว่าเขาอยากจะมีสตางค์เยอะขึ้น
อ่าใช่ค่ะ
พอเขามีสตางค์เยอะขึ้นเขาก็ทำตามสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความใฝ่ฝันแต่ว่าอยากอยากจะไปทานอาหารดีๆบ่อยๆ
อืม
นะครับอยากจะไปบริจาคทรัพย์บ่อยๆอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นความความเรียกว่าพอพอพอเรามีทรัพย์นะฮะเราก็ทำทำอะไรก็ได้ที่เราที่เราอยากจะทำครับ
ค่ะ อ่าฮะก็มีความต้องการที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันนะคะว่าแล้วในส่วนของคนที่อยากจะตั้งเป้าหมายให้ดีๆนะคะเขาควรจะมีหลักคิดอย่างไรนะคะความใฝ่ฝันที่จะไต่บันไดสู่ความจริงได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะในรายการคิดได้ก็รวยได้ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้เราต่อยอดความคิดไปสู่ความจริงได้ก็คือเราต้องมีความใฝ่ฝันหรือมีเป้าหมายก่อนนะคะ แล้วเป้าหมายนั้นนะคะถามต่อเนื่องว่าจะต้องทำอย่างไร ถ้ามัวแต่ใฝ่ฝันแต่ไม่ลงมือทำก็คงไม่สำเร็จ ดังนั้นมาคุยกับคุณบุญชัยต่อดีกว่าในเรื่องนี้นะคะว่ามีความใฝ่ฝันแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราควรจะต้องต่อยอดความใฝ่ฝันของตัวเองยังไงบ้าง
เอ่อ เราเราต้องมาดูก่อนว่าไอ้ความใฝ่ฝันของเราเนี่ยมันมันมันเป็นยังไง
อืมฮึ
นะครับ เอ่อก็จะมีทั้งใฝ่ฝันระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวพวกนี้เราก็อาจจะอาจจะใช้เวลากับมันในการที่จะคิดว่าเราอยากจะมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับถ้าเป็นใฝ่ฝันระยะยาวอาจจะต้องเขียนไว้กว้างๆนะครับเพราะว่ามันไกล
อืม อืม
นะครับเอ่อเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเมื่อเมื่อเรามีความใฝ่ฝันนั้นๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะเริ่มทำตัวยังไงนะครับเพื่อจะให้ไปบรรลุความใฝ่ฝันในแต่ละ ในแต่ละจุด
อื
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมาวางแผนแล้ว
ม ค่ะ
นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงคือผมเนี่ยมีความใฝ่ฝัน
อือฮะ
นะครับว่าพอผมเกษียณอายุเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะเป็นยังคงเป็นผู้ให้อยู่
อืม
นะครับคือคือเราก็จะพบว่าในสภาพสังคมไทยเนี่ยนะครับเอ่อเราก็จะคุ้นชินว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่เกษียณอายุแล้วลูกจะเป็นคนจ่ายจะจะเป็นคนให้เงินคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมก็มีความใฝ่ฝันว่าอ่ะ พอผมเกษียณแล้วนี่ผมยังมีความสามารถในการที่จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ยังคงเป็นผู้ให้กับกับลูกได้ได้ได้เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมีความใฝ่ฝันนั้นอยู่เนี่ยผมก็ต้องคิดว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะมีกำลังทรัพย์เราขนาดไหน
อืม
นะครับเราต้องเราต้องเราต้องไม่ลืมว่า เออสมมติเราเกษียณเราเกษียณหกสิบเราอาจจะไปเสียชีวิตตอนแปดสิบเก้าสิบนะครับเพราะว่าอายุคนก็ยาวขึ้นเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราถ้าเรายังคงรักษาความเป็นผู้ให้ได้เนี่ยครับเราควรจะมีกำลังสักขนาดไหน
ค่ะใช่ วิวัฒนาการทางการแพทย์ก็ทำให้เราอายุยืนขึ้น ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้ก็ก็เป็นเป็นความใฝ่ฝันที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ตัวเงินนะครับ
อือหือ
เพียงแต่ว่าไอ้ความใฝ่ฝันนั้นๆเนี่ยมันจะไปได้ต้องมีตัวเงินเป็นตัวนำพา
อืม
นะครับนั่นถึงถึงได้มีการพูดว่าไอ้การวางแผนทางการลงทุนมาเกี่ยวได้ยังไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะคือคือความใฝ่ฝันเกือบเกือบทุกเรื่องเนี่ยครับมันมีเรื่องของเงิน
เข้ามาเกี่ยวข้อง
เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
เป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นตัวช่วยให้ตอบโจทย์
เป็นตัวกลาง ฮะมัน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 เหมือนกับเป็นตัวกลาง
ค่ะ
นะครับว่าว่าสมมุติเราเราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเรียนปริญญาโท
อือฮะ
เราอยากใฝ่ฝันว่าเราอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศปีละครั้ง
อ่า
ก็ต้องใช้เงิน
ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับใช่เอ่อเราใฝ่ฝันว่าอ่ะเราเราจะอยากให้ลูกเราเรียนเรียนสูงๆก็ต้องใช้เงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อเกือบเกือบทุกความใฝ่ฝันเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าเราจะต้องบริหารจัดการเงินอย่างไรอันนี้เงินก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องการวางแผนทางการเงินเรื่องโอกาสในการลงทุน
อืม ค่ะ อืมงั้นย้อนกลับไปนิดนึงในการตั้งเป้าหมายที่คุณบุญชัยบอกว่ามีทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ครับ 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 ครับ
เรามีกรอบแนวคิดไหมคะว่าเป้าหมายที่ดี
ครับ
ควรจะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆก็มันมีหลักอยู่ง่ายๆอยู่ สี่ห้า ข้อนะครับขออนุญาตก็คือต้องเป็นเป้าหมายที่เราที่เราจับต้องได้
ค่ะ อือหือ
นะครับเป็นเป้าหมายที่ สามารถวัดได้
อืม
นะครับแล้วก็เราต้องเขียนเป้าหมายให้ชัด
อือหือ
นะครับเราไม่ใช่บอกว่าเราอยากจะมีเงินอย่างนี้อย่างนี้มันก็เป็นเป้าหมายที่ลอยๆทุกคนก็อยากมีเงิน
กว้างมากใช่
นะครับอาจจะต้องเขียนว่าเราอยากจะ ได้บ้านสักหนึ่งหลังราคาประมาณเท่านี้
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเราอยากจะไปเที่ยวเมืองนอกประเทศนี้ประมาณเท่านี้อันนี้
ให้ชัดเจนไปเลย
ครับแล้วก็สามารถถ้าสมมติวัดเป็นตัวเงินได้ก็ดีเพราะฉะนั้นเป้าหมายนี่มันมันก็ต้องชัด
อือหือ ต้องมีกรอบเวลาไหมคะ
ก็อันนั้นอันนั้นจำเป็นนะครับ
อืม
บางท่านบอกว่าอยากจะมีบ้านราคาร้อยล้านในในเวลาห้าปีอย่างเงี้ยต้องดูว่ามันเป้าหมายที่มันเกินความเป็นจริงไหม
ค่ะ โอ้โห อืม
นะแล้วเราทำได้ไหมนะครับ เป้าหมายที่ว่าเนี่ยก็ต้องเรียนว่าก็ต้อง realistic ก็คือว่า มีความเป็นไปได้แล้วเราไม่ทำให้ตัวเองลำบากจนเกินไป
ค่ะ อืม
นะครับเราก็คงเคย ได้ยินมาบ้างว่าบางคนกำหนดเป้าหมายไว้เยอะ
อือหือ
นะฮะก็พอมีเป้าหมายปุ๊บก็พยายามจะไปถึงเป้าหมายก็จะ บริหารจัดการแบบค่อนข้างตระหนี่
อ๋อไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตในวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ นะฮะจริงๆต้องผมผมเรียนว่าจริงๆการการบริหารจัดการตัวเองที่ดีนะครับก็ต้องสร้างสมดุล
ค่ะ
นะครับเรามีเป้าหมายเราก็ต้องมีการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันอยู่ด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีมีมีเป้าหมายแล้วพยายามเดินไปไปไปเป้าหมายนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องพยายามบริหารจัดการตัวเองให้ยังคงมีความสุข
อ๋อ
กับมันด้วย
เหมือนที่เขาบอกว่าเวลาเรานั่งเรือใช้ชีวิตเนี่ยอย่ามัวแต่ดูว่าเป้าหมายของเราคือไปถึงฝั่งแต่ให้เสพสุขระหว่างการเดินทางด้วยเหมือนกัน
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับอย่างสมมุติว่าอันนี้ก็ต้องเรียนว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โปรให้คนใช้ของแพงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็อยากให้ความสุขกับตัวเองให้รางวัลกับชีวิต
อืม
เราก็อาจจะมีของแพงๆได้นะครับแต่คำถามก็คือว่าถ้าเรามีแล้วเนี่ยเราต้องมีชิ้นที่สองภายในปีในภายในปีนั้นหรือในปีถัดไปไหม
อือหือ อื
ก็อาจจะไม่จำเป็น
ม ค่ะ
นะฮะแต่ว่าผมเองโดยส่วนตัวผมก็ผมก็ส่งเสริมว่า
อือฮะ
เราควรให้รางวัลชีวิตกับตัวเองบ้าง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าจะให้ถี่ขนาดไหนให้ห่างขนาดไหนอันนี้เราเราต้องเป็นคนกำหนด
เพราะเราจะรู้ว่าเรามีศักยภาพแล้วก็มีความสบายใจมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ ใช่ครับเราคงไปเห็นแล้วเราไปเดินตามร้านที่มีของเซลล์เนี่ยครับ
อ่าฮะ
เราก็จะซื้อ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 
ใช่
พอซื้อกลับมาเอ๊ะซื้อไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ แช่ไว้อย่างนั้น <laughs> ใช้ด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการบริหารจัดการเป้าหมายก็ต้องก็ต้องพยายามดูหลายๆองค์ประกอบ
อืม
ผมคิดว่าให้เหมาะสมแล้วก็สร้างสมดุล
ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวหลายคนบอกว่ามีหลายเป้าหมายเหลือเกินค่ะคุณบุญชัย
ครับ ครับ
เราควรจะให้น้ำหนักจัด priority เป้าหมายใกล้ก่อนเพื่อให้รู้สึกว่าถึงก่อนหรือระยะยาวก่อนต้องใกล้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
เอาแน่นอนครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องต้องต้องใกล้ก่อนเพราะว่าพอเราถึงเป้าหมายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสำเร็จไปหนึ่งขั้น
อ่าฮะ
แล้วก็ไปเป้าหมายต่อไปแต่ว่าจริงๆแล้วการบริหารจัดการเนี่ยก็อาจจะต้องลักษณะที่มองยาวเป็น
อืม ค่ะ
long term ใช่ไหมฮะ
อือหือ
long term เราอาจจะบอกอ่างั้นเราก็อาจจะให้ให้น้ำหนักการจัดการเนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เรามี
อ๋อแต่ควรจะแบ่งไปด้วยอือหือ
นะฮะ ใช่ครับ อย่างอย่างผมเองผมก็เรียนว่า โดยโดยส่วนตัวผมก็ทำ saving plan ไปเรื่อยๆทำมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สี่ห้านะครับก็ทำไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไร
โอ้โห อืมสิบกว่าปี
ครับ ก็สะสมทุกเดือนอาจจะเดือนละห้าพันเดือนละหมื่นก็ก็ก็แล้วแต่ความ ความพร้อมของตัวเราใช่ไหมฮะแต่อันนี้เราบอกว่าไงเราลงทุนไปเรื่อยๆ
อือหือ ค่ะ
เป็น สิบยี่สิบ ปีจนเราเกษียณ
อ่า
นะครับอันนี้คือเป็นเป้าหมายระยะยาวโดยใช้เงินตั้งแต่วันนี้สะสมไป
อืม แต่อาจจะไม่ใช่เป็นเงินก้อนใหญ่ในชีวิตแต่ยังไงก็ต้องมีไว้เพื่อเป้าหมายระยะยาว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือสะสมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
อ่ะ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการลงทุนดีกว่าว่าแล้วการลงทุนที่คุณบุญชัยบอกว่าเข้ามาตอบโจทย์เพราะว่าทุกเรื่องของเป้าหมายความใฝ่ฝันของเรามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ ฮะ ครับ
แล้วเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันหมายรวมถึงอะไรบ้าง
ครับ อ่ะโอเค ผมผมคิดว่าไอ้ไอ้ key ที่จะไปถึงความสำเร็จในเป้าหมายเนี่ยนะครับมันมีอยู่สามเรื่องใหญ่นะครับ
ค่ะ อือฮึ
เอ่อเรื่องแรกคือเรื่องรายได้ถูกไหมฮะ เอ่อเราในในในแง่การทำให้เป้าหมายถึงเร็วหรือช้าเนี่ยถ้าเรามีรายได้หลายๆทาง
อืม
มันก็ช่วยให้โอกาสถึงเนี่ยมันเร็ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเอ่อหลายๆท่านเนี่ยอาจจะทำงานประจำพอละ
อืม
นะฮะแต่ว่าเป้าหมายเนี่ยถ้าเราอาศัยในงานประจำอาจจะไม่พอ
อือฮึ
ก็ต้องพิจารณางานพิเศษงานโอทีงานเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
สมัยผมเรียนจบใหม่ๆผมทำเจ็ดวัน
โอ้
ฮะผมผมทำทำงานเจ็ดวันนะครับ
ก็คือทำงานประจำแล้วก็ทำงานเสริมด้วยอือฮึ
ใช่ครับ ก็เป็นผู้ช่วยอาจารย์
อ๋อ
นะครับตอนนี้อันที่สองคือรายจ่าย
ค่ะ
นะครับก็ต้องพยายามที่จะดูรายจ่ายตัวเองให้เหมาะสม
อืม
นะฮะก็รายได้กับรายจ่ายอันนี้เป็น keyword สองอัน
อือฮึ
หักกันก็เป็นส่วนต่างละเป็นเป็นเป็นส่วนเหลือ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าเหลือหรือว่าเป็นหนี้อ่ะแล้วแต่คน
ใช่ไหมฮะ ครับอันก็ตัวไอ้ตัวรายจ่ายก็ต้องดูเรื่องบัตรเครดิตนะครับจะมีกี่ใบจะมีโปรโมชั่นซื้อแล้วเป็นใช้บัตรเครดิตแล้วแถมกระเป๋าอันนี้อะไรเงี้ยนะครับคือเหตุก็คือพยายามให้เราใช้จ่าย
<laughs> ค่ะ อ่า อืม
ก็ต้องดูว่าเราเราไหวไหมหรือว่าเราควรจะทำไหม
ค่ะ
หากลบกันก็จะเป็นอันนี้เงินเหลือแล้ว
อือฮึ
เงินเหลือก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคุ้นเคยกับการฝากเงิน
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ผลตอบแทนในตลาดเงินเนี่ยเราย้อนหลังไปสิบยี่สิบปีมันไม่มันโอกาสที่มันจะสูงเนี่ยยาก
มันชนะเงินเฟ้อนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ยากฮะมันจะมีปีสองปีที่มันประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นปีที่ต้มยำกุ้ง
อ๋อ อ๋อ
ฮะอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือเป็นเป็นปีพิเศษแต่ถ้าเป็นปีปกติเนี่ยผลตอบแทนจากตลาดเงินเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเราจะถึงเป้าหมายได้ยังไงถ้าเราได้ผลตอบแทนจากเงินของเราที่สะสมไว้แค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
อืมช้ามาก
นะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอส่วนที่สามเรื่องของการที่เราบริหารจัดการเงินเหลือเนี่ยครับก็คือเรื่องของการที่เอาเงินตอนนี้ไปบริหารจัดการให้ได้ดอกผลที่ที่ดีกว่า
อ่าฮะ
ที่เราทำอยู่ในการฝากเงินธรรมดา
อืม
ครับ
งั้นก็มาถึงเรื่องของตลาดทุน
ใช่ครับ
คืออะไรคะ
ตลาดทุนนี่คือเหมือนตลาดผมพูดง่ายๆอาจจะเอาแบบภาษาง่ายๆคือลงทุนในหุ้น
อืม
นะครับลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆที่ไม่เหมือนสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นที่เราที่เรานิยามกันทั่วๆไปคือเงินฝาก
อืม ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วเงินฝากในต่างประเทศก็ก็มีความเสี่ยงระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยถือว่าตัวเงินฝากนี่ก็มีความมีความปลอดภัย
ระดับหนึ่ง
ฮะฉะนั้นเวลาพูดถึงตลาดทุนก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับหุ้น
อืม
นะครับเกี่ยวกับ ตราสารพันธบัตรตราสารหนี้อื่นหุ้นกู้พวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการลงทุน
ใช่ครับ
อีกหนึ่งรูปแบบนะคะที่ช่วยให้เราสามารถจะตอบโจทย์นะคะแล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากขึ้นกว่าการฝากเงินไว้นะคะหลายคนก็เลยตั้งคำถามต่อเนื่องนะคะว่าแล้วเราจะลงทุนได้อย่างไรถ้าเราไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากพอนะคะหรือแม้แต่ว่าถ้าเราอยากเข้าไปลงทุนสิ่งที่เราควรมีคืออะไรบ้างนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตามกันต่อนะคะแต่วันนี้ก็ได้ไอเดียไปเยอะทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะแปลงความคิดนะคะมาเป็นความจริงนะคะก็อย่าลืมตั้งเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ลงมือทำตามเป้าหมายนะคะด้วยหลัก
ครับ
Smart Goal อย่างที่คุณบุญชัยเล่าให้ฟังไปวันนี้นะคะคุณบุญชัยแล้วก็เฟิร์นลาไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ